อยากมีอิสรภาพทางการเงินเริ่มต้นยังไงดี สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะคะก็มีเป้าหมายที่จะอยากมีอิสรภาพทางการเงินสักวันนะคะ แล้วคำว่าอิสรภาพทางการเงินในที่นี้หมายความว่ายังไง ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจคำว่า active income แล้วก็ passive income ก่อนนะคะ ซึ่ง active income นะคะก็เกิดจากรายได้ที่เราใช้เวลาของเราเนี่ยค่ะไปทำงานเพื่อแลกเงินมานะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะคะ พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเราต้องใช้เวลาของเราทั้งวันเนี่ยไปทำงานเพื่อที่จะได้แลกกับรายได้กลับมาค่ะส่วน passive income นะคะก็เกิดจากการที่เราเนี่ยนำเงินของเราไปซื้อหรือไปสร้างสินทรัพย์ขึ้นมา แล้วให้สินทรัพย์สร้างรายได้แทนเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น การลงทุนในหุ้นเพื่อให้เงินปันผลกลับมานะคะ หรือว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่น การซื้อคอนโดซื้อบ้านเพื่อปล่อยเช่าเนาะเราก็ได้ค่าเช่ากลับมา ซึ่งข้อดีของรายได้แบบ passive income นะคะ ก็คือเวลาเรานอนเนี่ยมันก็ยังทำงานสามารถสร้างเงินให้กับเราได้ตลอดเวลา แล้วถ้าเราจะสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับตัวเองอะค่ะนั่นหมายความว่าเราจะต้องสร้างรายได้ที่เกิดจาก passive income หรือว่าเกิดจากการสร้างทรัพย์สินและให้ทรัพย์สินเนี่ยไปสร้างรายได้ให้กับเรานะคะ กลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินปันผล ดอกเบี้ยค่าเช่าต่างๆ รวมต่อปีแล้วต้องมากกว่าค่าใช้จ่ายต่อปีที่เรามีค่ะ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องรู้ขนาดของอิสรภาพทางการเงินของเราว่าต้องมีเท่าไหร่คำนวณง่ายๆเลยนะ เริ่มจากค่าใช้จ่ายของเราต่อปีนะคะ สมมติว่าเรามีค่าใช้จ่ายต่อปีปีละ 240,000 บาท หรือว่าเดือนละ 20,000 บาท แล้วเราต้องการที่จะมีอิสรภาพทางการเงินอีก 20 ปี แบบนี้เราจะต้องมีรายได้จาก passive income ปีละเท่าไหร่นะคะ ถ้าดูง่ายๆเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้อีก 20 ปีอะค่ะ มี passive income เข้ามามากกว่าปีละ 240,000 แบบนี้เราก็เริ่มมีอิสรภาพทางการเงินแล้วนะคะ แต่อย่าลืมว่าอีก 20 ปีอะค่ะ ค่าใช้จ่ายมันก็จะไม่เท่ากับวันนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราควรคำนวณเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเข้ามาด้วยนะ สมมติว่าเราต้องการรายได้ปีละ 240,000 ใช่ไหมคะ ถ้าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 3% ดังนั้นจาก 240,000 บาทต่อปีก็จะกลายเป็น 430,000 กว่าบาทต่อปีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราปัดไปเลยคูณ 2 ไปเลยก็ได้นะคะ ก็กลายเป็น 480,000 บาท มีเกินดีกว่ามีขาดค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เราได้ค่าใช้จ่ายอีก 20 ปีแล้วนะ เราก็มาวางแผนที่จะสร้าง passive income ในอีก 20 ปีข้างหน้านะคะ ว่าเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่ ลงทุนที่ไหนถึงจะทำให้สามารถสร้าง passive income ได้มากกว่าค่าใช้จ่ายค่ะ ดังนั้นนะอีก 20 ปีถ้าเราต้องการ passive income ให้ได้ขั้นต่ำปีละ 480,000 บาทนะคะ เราจะต้องมีเงินต้นเท่าไหร่นะตอน 20 ปีนะ สมมติว่าเราหาผลตอบแทนได้เฉลี่ยปีละ 3% ดังนั้นพอร์ตการลงทุนหรือว่าสินทรัพย์ที่เราสร้างณตอน 20 ปีค่ะ จะต้องมีมูลค่า 16 ล้านบาท 16 ล้านบาทคูณ 3% ก็ได้กลับมาที่เป็นรายได้จาก passive income 480,000 บาทนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราหาผลตอบแทนเฉลี่ยได้ปีละประมาณ 6% นะคะ ก็จะเหลือเงินต้นนะปีที่ 20 ที่เราต้องสร้างพอร์ตขึ้นมาอยู่ที่ 8 ล้านบาท หรือว่าถ้าเราหาผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 8% ก็จะเหลือเงินต้นในพอร์ตการลงทุนนะปีที่ 20 อยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ หรือว่าเราหาผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10%ดังนั้นพอร์ตการลงทุนที่เป็นเงินต้นณปีที่ 20 นะคะ เราจะต้องมีอยู่ที่4ล้าน8แสนบาทนั่นเอง จากตัวอย่างนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเราเองเนี่ยรับความเสี่ยงได้ระดับไหน และเราเหมาะกับการลงทุนแบบไหนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะสามารถทำผลตอบแทนเฉลี่ยได้ปีละเท่าไหร่ ถึงจะรู้ว่าเราจะต้องเก็บเงินต้น หรือว่าเก็บเงินในพอร์ตการลงทุนที่สร้างไว้ณปีที่ 20 เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ค่ะสมมติว่าเราประเมินความเสี่ยงของเราได้แล้ว แล้วก็สามารถประเมินเรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนของเราได้แล้วนะคะ เราก็มาเริ่มต้นในเรื่องของการสร้างพอร์ตการลงทุนนะอีก 20 ปีให้กับตัวเองได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเราเนี่ยสามารถรับความเสี่ยงได้ระดับปานกลาง และหาผลตอบแทนได้ที่เฉลี่ยประมาณปีละ 6% ต่อปีนะคะ แบบนี้นะอีก 20 ปีเนี่ยเราต้องมีพอร์ตการลงทุนที่เป็นเงินต้นเท่าไหร่นะคะคำตอบก็คือ 8 ล้านบาทนั่นเอง แล้ว 8 ล้านบาทตรงนี้เราจะสร้างได้ยังไงนะคะ ถ้าสมมุติว่าคิดเป็นเงินเก็บต่อเดือนเพื่อให้ถึงเป้าหมาย 8 ล้านบาทที่ผลตอบแทน 6% ต่อปี และระยะเวลาเก็บเงิน 20 ปีนะคะ ก็เท่ากับว่าเราจะต้องเก็บเงินเดือนละ 17,000 กว่าบาทค่ะ แล้วเราจะไปลงทุนที่ไหนได้บ้างนะ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 6% ต่อปีนะคะ ก็ลงทุนได้หลายทางเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะกองทุนรวมนะคะ หุ้นกู้หรือว่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน หรือว่าการลงทุนทางเลือกอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทองคำต่างๆ ค่ะ ทางนี้หากใครอยากวางแผนและไม่ถนัดในเรื่องของการลงทุนนะคะ ก็แนะนำให้ปรึกษาที่ปรึกษาการเงินการลงทุนส่วนตัวเลยค่ะ หรือว่าจะปรึกษาฟ้าก็ได้นะคะ สามารถทักมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ